พระมหาเจดีย์พุทธคยา วัดจองคำ พระอารามหลวง ซึ่งองค์นี้จำลองมาจากประเทศอินเดีย อยู่ที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง และวันนี้หลวงปู่เข้ามาที่นี่ก็จะมาถ่ายภาพนี้ไป เพื่อจะสร้างจำลองไว้ที่พุทธสถานวัดปงชัย ซึ่งตอนนี้ได้ลงเสาเสาเอกเสาเข็มไปที่เรียบร้อยแล้ว จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างขึ้นไปตามลำดับ อันนี้ถ่ายให้ดูด้านนอกก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ ครับตอนนี้เราเข้ามาด้านในพระเจดีย์พุทธคยาเจดีย์ขอพรเป็นมงคลจงอวยพรให้คณะสัตยาญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านพบกับความสุข สมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุพระพุทธรูปที่ประดิษฐานใต้ฐานพุทธคยาเจดีย์คือพระพุทธเมตตาท่านใดได้มากราบแล้วจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย